สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับ A and the Nun ในการรายการอะไรนะ แม่ทำลูกกินแน่ เป็นรายการที่ทำขึ้นมาจากที่แม่ปลดเกษียณแล้ว ก่อนเวลาก่อนกำหนดนะคะ แล้วก็นุ่นกำลังอยู่ในช่วงตกงาน เนื่องจากว่าเราชอบให้แม่ request ให้แม่ทำอาหารอะไรแปลกๆเยอะๆ วันนี้เราก็จะมา request ให้แม่ทำ น่าจะเป็นสปาเกตตี้ครีมไข่กุ้ง ซึ่งมีไข่กุ้งค้างชาติอยู่ ก็เดี๋ยวยังไงลอง เราต้องไปซื้อของเพิ่ม ยังไงเป็นคลิปแรกก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งก็ได้ กดอะไรก็ได้ค่ะ ไม่ต้องกดก็ได้ ด่าได้แต่อย่าแรงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวยังไงพาคุณแม่ไปซื้อวัตถุดิบก่อน นี่ขับรถดีๆด้วย โอเค แล้วก็โอเค เดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อนเลยนะคะ
และนี่ก็มาถึงที่ฟู้ดแลนด์ที่เดอะไบรท์พระราม2นะจ๊ะ ก็คือไม่ได้อยู่ใกล้บ้านเลย แต่คุณนายชอบ คุณนายบอกมาเดินบ่อยมาก่อน เดินบ่อยมาตั้งแต่เมื่อก่อนแล้ว แล้วคุณนายก็รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน ซื้อแล้วมาสะดวกก็เลยมาที่นี่จ้ะ แล้วก็ต้องมานั่งดูกันว่าเรามีของอะไรขาด มีของอะไรมีแล้ว อย่างที่บอกมีไข่กุ้งค้างชาติอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหม และนี่ก็นั่งดูว่า เอ๊ะ ต้องซื้อวิปครีมหรือเปล่า คุณนายบอกว่าแกล้งๆหยิบได้นะ ถึงที่บ้านจะมี นี่ก็บอกว่ามีก็ไม่ต้องแกล้งๆหยิบ แต่ถามว่าคุณนายฟังไหม ก็ไม่จ้ะ ขอหยิบมาโชว์นิดนึงว่า <laughs> นี่นะ ต้องใช้นะจ๊ะเด็กๆ
อ่ะกุ้ง อย่าลืมดูกุ้งนะ ไม่กี่ตัวก็พอ
หรือจะเอาไปเผื่อแบบเราทำแค่ทอดแล้วที่เหลือเก็บไว้ดองให้เธอเอาไหม
ก็ได้ <laughs> ดีเอาไว้ทำเมนูใหม่ได้ด้วย
ไว้ทำเมนูใหม่
ฉลาดค่ะ ไม่ต้องเดินมาบ่อยๆ
อันนี้ก็พอเนาะ
ใช่ นี่เลือกกุ้ง
ดอง ดองซีอิ๊ว
ด้วยสูตรลับวิชาการดองกุ้ง หอยนางรมน่ากินนะแต่ไม่รู้จะไปทำอะไร เอาไปทำข้าวต้มกินได้ไหม ซื้อกินเอาละกัน
นี่ก็โอเคนะ
อ๋อ เอาไปทำข้าวต้มกินตอนเช้าไหม
พรุ่งนี้เหรอ
อืม อันนี้เท่าไหร่อะคะ
40ครับ นะ
เอาสิ เอาไปทำข้าวต้มกินตอนเช้าได้เมนูพรุ่งนี้แล้วค่ะ ให้แม่เลี้ยงอาหารก็ดีทั้งหมด แว่นจะตกแล้วคุณแม่
กันลื่น
ตอนนี้ก็เป็นการซื้อนอกบทของคุณนาย
อาหารเย็นค่ะ
อาหารเย็นซึ่งไม่ได้ถ่ายทำด้วยก็คืออาหารเย็นให้พ่อกินให้อาม่ากิน ซื้อน้อยๆไม่เป็นค่ะ แม่บอก ซื้อทีก็คือเลี้ยงได้ไปจนสุดซอย ปากซอยยันสุดซอยก็คือซื้อได้ เอาไปเลี้ยงกินได้หมดเลยนะ เนี่ยคลิปแรกก็นินทาแม่ขนาดนี้แล้วเนาะแต่ก็รักแหละ ดูเนาะดูออก เปลี่ยนเป็นชุดอยู่บ้านแล้ว แล้วก็ติดกิฟต์แบบเป็นสาวแม่บ้านตกงานเต็มตัว นี่มีผู้ช่วยกุ๊กของคุณแม่ นี่ชื่อน้องเต้าหู้ไม่มองกล้อง และนี่ก็คือวัตถุดิบนะจ๊ะที่ได้มา นี่น้องไข่กุ้งซึ่งค้างชาติมาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เราจะไม่พูดถึงวันหมดอายุของน้องเขานะคะ ห้ามมองแม่บอกว่าห้ามมองวันหมดอายุ แล้วก็นี่ น้องมายองเนส นี่น้องเส้น นี่วิปครีม อันนี้มีน้องจุ้ง น้องจุ้งนะ น้องจุ้งจะเอามาทำกิน แล้วก็จะเก็บไว้ เอาไว้เผื่อดองน้ำปลากิน ซึ่งก็เป็นคลิปอื่นละกัน แล้วนี่ หอมใหญ่ ต้องเอามาเพื่อความอร่อย
เอาแม่
นี่พาเมซาน ซึ่งเหลือตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้ดูวันหมดอายุเหมือนกัน แป้งอเนกประสงค์
สาลี
แล้วก็นี่น้ำมันมะเขือ ใช่ไหม ใช่ olive oil ซึ่งหน้าตาก็ดูเหมือนซื้อมานานแล้วเหมือนกันแล้วก็มี
ไม่นานไม่นาน
ไม่นาน แม่บอกไม่นานก็คือไม่นาน โอเค อันนี้ก็เกล็ดขนมปังจะเอามาชุบ
ไม่นานไม่นาน
ไม่นานเหมือนกัน เพราะแม่เพิ่งซื้อมาทำอย่างอื่น ถ้าไม่ใช่ก็คือจะนาน แม่เอาเส้นใส่ลงไปแล้ว ตอนต้มเส้นต้องทำอะไรบ้าง
ใส่เกลือใส่น้ำมันมะกอกเล็กน้อย
เนี่ยให้รู้เป็นการทดสอบความรู้ว่าแม่มีความรู้ในการทำอาหารทฤษฎีการต้มเส้น เนี่ยค่ะ
ต้มประมาณ8 นาที
8 นาที
เพราะว่าลูกชอบกินเส้นนิ่ม
ลูกชอบกินเส้นนิ่มนี่ ผู้ทำอาหารที่ดีก็คือต้องดูว่าคนกินอยากได้ไง
เดี๋ยวคอยต้มเส้นสุก
คอยต้มไหนทำท่าใหม่อีกรอบนึงทำ
เดี๋ยวคอยเส้นสุก
เส้นสุก แม่ปอกหอมแล้ว
ก็หั่นเป็นลูกเต๋า
หั่นเป็นลูกเต๋า ขอเคล็ดลับการหั่นหอมโดยให้น้ำตาไม่ไหล
ยิ้มเข้าไว้
ขั้นตอนนี้คุณแม่ก็เอากุ้งมาล้างก่อน นะ แม่ให้กุ้งแค่2ตัวนะคะ กินเยอะแม่บอกว่าจะอ้วน
เปลือง
เปลือง โอเค ไม่ใช่อ้วนแต่ เปลือง นะ น่า อันนี้ทำทำไม
ผ่าหลังเอาขี้ออก
อันนี้ปกติทำไหม
ดึง
หรือว่าทำออกกล้องอย่างเดียว
ทำสิเว้ย มันใหญ่ไปไหมเนี่ยที่จะชุบแป้งทอดเนี่ย
ไม่หรอก เดี๋ยวชุบแป้งก็หดเอง นี่นั่งดูสูตรค่ะ ก็คือให้โลกรู้ว่าแม่ไม่ได้คิดสูตรขึ้นมาเองนะคะ ไหนให้เครดิตหน่อยว่าเอาสูตรมาจากไหน
สารพัดนักชิม
รู้สึกได้ว่า ไอของหอมใหญ่กำลังเข้าตา แล้วก็แสบมาก
ตั้งน้ำมันเตรียมไว้ให้ร้อน
ตั้งน้ำมันเตรียมไว้ให้ร้อนแม่บอก น่ะ ชุบเกล็ดขนมปัง น้ำมันก็ฉู่ฉ่าไปเรื่อยๆนะคะ ยืนห่างๆอย่างห่วงๆ เราจะทำหน้าที่ลูกที่ดีในการหยิบ
ถือให้
ที่คีบให้แม่ ส่งให้แม่แบบห่างๆ เพราะกลัวน้ำมัน ค่ะ
อุ้ยไม่
ไม่เป็นไรสีกำลังสวย
เดี๋ยวกินตัวเดียวแทนก็แล้วกัน
สองตัว มันไหม้แล้วจะกลับมาลงไปอีกรอบทำไมนะ น่ะแล้วเราก็ได้กุ้ง เป็นกุ้งทูโทนหยินหยาง
ก็ ให้มัน
เนี่ยเขาเรียกว่าสมดุลแห่งอาหาร เอากุ้งไปเก็บไว้ก่อน โอเค แล้วก็เสร็จแล้วค่ะกับเมนูอะไรนะสปาเกตตี้ครีมไข่กุ้งซึ่งมีกุ้งทอดอยู่ด้วย อันนี้เราก็จะมาชิม ก็จะชิมแบบไม่อวยถึงแม้จะรู้ว่าแม่ทำอาหารอร่อยใช่ไหมนี่แม่อยู่หลังกล้องเพราะว่าตอนนี้เป็นฉากกิน แม่ทำเสร็จแล้วแม่ก็ต้องหมดหน้าที่ไป
อืม ถามจริงสปาเกตตี้ครีมไข่กุ้งมันต้องเยอะขนาดนั้นด้วยเหรอ
เนี่ยเรากินแบบคนตั้งใจกินเราไม่ได้มานั่งกินกระมิดกระเมียนถ้ามันไม่อร่อยเราก็จะไม่กินไง แต่ถ้าเกิดอร่อยเราก็จะได้กินเยอะๆ หอมด้วยอ่ะ กิน ดีงาม ไหนชิมกุ้ง มันจะมีน้องอยู่ตัวหนึ่งที่ตัวสีแบบนี่นี่นี่ให้ดูผลงานของแม่ การทอดแล้วแบบโชว์เพลินก็จะมีความแบบดำคุณแม่ทุกท่านอย่าเอาไปทำเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ แต่ก็กินค่ะ ก็อย่ากินไปเรื่อยๆเพราะมันอร่อย
นี่ แล้วอย่าลืมล้างชามด้วยนะ
เดี๋ยวเราตัดไปก่อนดีกว่าเนาะ โอเคเนาะ ช่างมัน สิ่งที่ได้ยินกันเมื่อกี้ก็คือ ไม่มีใครได้ยิน โอเค คลิปแรกก็จบแล้ว อร่อยมากด้วยก็คือจากที่เห็นปริมาณสปาเกตตี้แบบจับกังก็คือกินหมด ไม่ได้เหลืออะไรเลย ไม่ได้เหลือจริงๆ แล้วแม่ก็ไม่ได้ช่วยกิน เพราะว่าซื้อข้าวกล่องให้แม่กินผ่านแกร็บ ก็คือไม่ได้ให้แม่กินอะไรด้วย ก็บอกแล้วเป็นแม่ทำลูกกิน นะอันนี้คือคุณแม่แสนสวย ลืมแนะนำตั้งแต่ต้นคลิปก็คือแม่ปูนะคะ
ลูกนุ่นค่ะ
นี่ลูกนุ่น ก็หวังว่าคลิปนี้จะยังมีคนดู คลิปหน้าก็จะยังมีคนมาดู ถ้าเกิดเราคิดจะทำต่อ ก็ไม่รู้ว่าตัดต่อแล้วมันจะเป็นยังไงด้วย เพราะว่าตัดเองแบบ นั่นแหละ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดอะไรก็ได้นะคะลูก
ค่ะ แล้วยังไงมาเจอกันใหม่นะคะ กับแม่ทำลูกกินนะคะสำหรับงานที่แม่ปลดเกษียณแล้วและลูกตกงาน ยังไงมาเจอกันได้นะคะ บ๊ายบาย